สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันสงกรานต์ครับผมนะครับมื้อนี้วันสงกรานต์ 13 เมษายน 2567 ครับกะ วันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ โอ้หลายๆท่านก็คงจะเดินทางกันนะครับบ่ว่าจะไปเที่ยวเดินทางกลับบ้านนะครับ ไป ท่านที่ ทำงานต่างจังหวัด คิดว่าหลายๆท่าน ก็คงจะกลับ บ้านนอกนะครับ ไปหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้องไปตุ่มไปโฮมกันนะครับจังไรแอดกะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อครับนะครับ วันสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่นี่ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุข นะครับ ไปเล่นสงกรานต์ก็ให้ สนุกสนานนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ปลอดภัยครับผมนะครับ สิไปไสมาไสกะ ช่วงนี้รถหลายนะครับรถหลาย โดยเฉพาะสาย331นี่ครับ สายเขาปักนี่ ที่จากภาคตะวันออกไปสู่ภาคอีสานนี่โอ้ยแอดมื้อนั้นแอดเดินทางมาครับรถหลายหลาย เมื่อคืนนี้กะ หลายๆท่านเพิ่งจะเดินทางกลับนะครับ เห็นลงฟงลงเฟซกันรถติดเป็นตาหน่ายครับรถหลายหลาย นะครับจังใดกะ เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อครับผมค่อยไปค่อยมานะครับ เอาเดี๋ยวจังใดกะ มาต่อกันในส่วนของแนวทาง นะครับ วันที่ 16 เมษายนจ่อเข้ามาแล้วครับ จ่อเข้ามาแล้วมื้อนี้ก็13 แล้วอีก3มื้อ นะครับ อีก3มื้อ หลายๆสำนักที่ แอดติดตามเป็นหลักอยู่กะลงให้เบิ่ง ให้ว่าเกือบทุกสำนักละนะครับบ่ว่าจะเป็นของอาจารย์ไข่นะครับ ที่ว่า 4813 ตัวแตกนี่นะครับ เซียนขานะครับ ของไอเซียนขานี่ก็โอ้งวดที่ผ่านมาครับ 1809 เข้าบนเข้าล่างนะครับ ตัวเลขก็ลงให้ครบแล้ว นะครับ ก็คงจะได้เบิ่งกันแล้ว พ่อเซียนเงียบ พ่อเซียนเงียบ วงหนึ่งกับเข่านะครับ81ตรงๆนะครับ แอดก็ลงไปตั้งแต่ตองวดคลิปเดียวจบเลย สำหรับพ่อเซียนเงียบนะครับ พ่อเซียนเฮียวนะครับ แล้วก็พ่อเซียนเฮียวนี่งวดที่ผ่านมานี่เขาบนเขาล่างคือกัน เข้าแบบตรงๆนะครับพ่อเซียนเฮียวนี่ได้สูตรเด็ด สูตรเก่าดั้งเดิมนะครับ เอามาจากกุ บ่ว่าจะเป็นชุดบนชุดล่างเข้าต่อเนื่องมานะครับ เลขกำลังวันล็อกกำลังวันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยตอนนี้สำหรับพ่อเซียนเฮียว เอาเลขสูตร ล้วนๆเลยครับ เดี๋ยวแอดทบทวนของ พ่อเซียนเฮียวให้เบิ่งจักหน่อยครับ เลขของพ่อเซียนเฮียวงวดนี้ก็คิดว่า แอดว่าน่าจะเข้าอีกนะครับพ่อเซียนเฮียวนี่ งวดหนึ่งพ่อเซียนเฮียวฟันล่าง90เม็ดเดียวออกตรงๆนะครับพ่อเซียนเฮียว ฟันล่าง90เม็ดเดียวออกตรงๆนะครับ ตัวจุดนี้เลยครับ90งวดนี้01ครับ ให้ว่า แปลกจากทุกสำนักไม่ซ้ำใครเลยงวดนี้ของพ่อเซียนเฮียวเด้อครับ สำหรับพ่อเซียนเฮียวนี่โค้งสุดท้ายครับล่อเลขฝันเด้อครับ พ่อเซียนเฮียวเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นจะอธิษฐานขอภูมิอยู่แอดบ่แน่ใจว่าอยู่วัดหรืออยู่บ้านก็บ่ฮู้คือกัน นะครับ งวดที่ผ่านมานี่เลขสูตร90แล้วก็จุดธูป ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ได้590นะครับ พ่อเซียนเฮียวก็เลยมั่นใจแฮงสำหรับเลข90ก็เลยบอกว่า90นี่อัดหนักๆว่าซั่น นะครับ90อัดหนักๆโอ้ยพ่อเซียนเฮียวได้ กะหลักแสนครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง โค้งสุดท้าย นะครับ อธิษฐานจุด อธิษฐานขอภูมิเจ้าที่ ปู่เอ้ยว่าซั่น เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง ก็ให้มาบอกลูกบอกหลานแน่ว่าซั่น ตกกลางคืนมาครับพ่อเซียนเฮียวฝันว่า เลขมึงน่ะเข้าแล้ว ถูกแล้วที่มึงเขียนน่ะ18 19เข้าแล้วว่าซั่น ถูกแล้วนะครับออก81ครับ นะครับนอกจาก90แล้วพ่อเซียนเฮียวอัด18กับ19อีกตัวหนึ่งงวดที่ผ่านมาเด้อครับงวดนี้ครับเลขธูปได้มาแล้ว099นะครับเลขสูตร ตัวนี้ครับ เขามา 3-4 งวดติดแล้วเด้อครับผม ชุด6หางแตกนี่ครับ เบิ่งงวดนี้ว่าจะเป็นจังไดนะครับส่วนล่างเนี่ย ฟันไปที่01เม็ดเดียวเลย นะครับ แต่ว่าเลขถูกเบิ่งครับ099นะครับ มาตรงกับ เลขสูตรครับ ของพ่อเซียนเฮียวนี่ล่อโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นจะขอนะครับเดี๋ยวแอดจะโทรไปหาเพิ่นอยู่ว่าแต่ว่าเบอร์โทรจังแม่นยังบ่ยัง <laughs> เอา นะครับอันนี้ทบทวนของพ่อเซียนเฮียวให้เบิ่งนะครับหลายท่านบอกว่าตามพ่อเซียนเฮียวให้อีกแน่ว่าซั่นแอดก็เลยว่าล่อโค้งสุดท้ายเด้อครับผมตอนนี้เอาตัวเก่าเนี่ยมาทบทวนให้เบิ่งก่อนนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ มีแนวทางของอาจารย์ออสหรือว่าปู่สร้างพญานาค นะครับเอามาฝากครับ งวดที่ผ่านมานี่เลขอาจารย์ออดหลุดไปนะครับ เลขสูตรหลุดไปเลขนั่งกับหลุดคือกันนะครับแต่ว่างวดนี้ครับผมงวดนี้แอดว่าน่าจะมาครับเพราะว่าเลขอาจารย์ออดหรือว่าปูสั่งพญานาคนี่ครับหลุดงวดเดียวอีหลีนะครับเวลาหลุดงวดเดียวแต่ว่าตัวเลขนะมีทั้งเลขนั่งมีทั้งเลขคำนวณนะครับกะบ่ฮู้ว่าจะเข้าอันใดไอ้มาเบิ่งครับผมเลขนั่งอาจารย์ออดก็ได้มาแล้วนะครับหรือว่าปู่สร้างพญานาคได้มาแล้วเลขคำนวณโดยเลขวิ่งนี่แขนอีหลีนะครับผมลองเบิ่งครับงวดนี้บนเด่น5กับ9รอง2นะครับเด่น5กับ9รอง2จับ3ตัวมี592 596และ565นะครับเน้นไปที่592นะครับส่วน2ตัวครับมี92 96 65 50และ59นะครับเน้นไปที่92กับ59นะครับเน้นตัวนี้ล่ะคนมีโชคมันตรงเป๊ะเลยกับเลขนั่งมาสั่นเลขนั่งกลางป่าช้าครับได้925นะครับปูเพิ่นก็เลยเน้นเลยครับตัว592 925กลับไปกลับมาเอาเด้อครับผมเป็นตัวเน้นเลยส่วนล่างครับเด่น4กับ8รอง0ครับงวดนี้หลักหน่วยล่าง8เม็ดเดียวนะครับหลักหน่วยล่างฟันที่8นะครับบ่ได้วงแดงๆให้เดี๋ยววงจังไว้ก่อนครับบน2หางล่าง2หางครับล่างเนี่ยฟัน8หลักหน่วยครับมาแท้ๆคนไม่โชคนะครับปูเพิ่นว่า <laughs> นะครับ2หางเน้นไปที่08กับ48ครับครับส่วน28กับ38นี่ก็กันไว้อันนี้คือล่างอย่างเดียวครับนะครับล่างอย่างเดียวแต่ว่าบ่ตรงกับพอเส้นเหี่ยวเลย <laughs> นะครับบ่ตรงกับพอเส้นเหี่ยวเลยแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งก่อนครับผม สำหรับของ ปู่สร้างพญานาคนี่ก็ น่าจะมีโค้งเดียวซ้ำนี่แหละครับนะครับเพราะว่า ได้มาครบแล้วว่าจะเป็นเลขสูตรตัวเน้น นะครับแล้วก็เลขนั่งสมาธินะครับเลขนั่งกลางป่าช้าก็ได้มาแล้วที่925นั่นแหละ นะครับลอยมาเลยครับองยงองยงยงมาเลย925นี่ นะครับนั่งกลางป่าช้านี่25 95 65ตรงกับเลขที่ปู่เสียเงิน มาให้เซียนขาไว้คือกันเด้อครับผม นะครับ ตรงกันเลย ครับ เอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมชอบกระจัดขัดกระพานเด้อปู่เพิ่นให้เป็นแนวทางครับ เดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนว่า ตรงกับพ่อเซียนเหี่ยวแน่บ่ โอ้925นี่มาตรงกันหลายหม่องอยู่เด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นของวัดป่าครับ บ่ว่าจะเป็นของวัดป่า นะครับ ที่จริง ตัวนี้มีเลขอีกหางหนึ่งที่ครับของวัดป่า พระอาจารย์เพิ่งจะบอกมาครับ แอดจะเฮ็ดคลิปใหม่หรือว่าจะลงหนีรถเนาะ เขียนลงเลยดีกว่าครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับจะเฮ็ดหลายคลิปเลยเถาะ ตัวนี้ครับ ระวังเด้อว่าสั่นเลขตัวนี้ว่าสั่น <coughs> อาจารย์เพิ่นว่า ก็บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มามาจังใดเนาะครับเนาะ นี่ครับ807นี่ครับ807แต่ว่า07ก็มีแล้วที่ครับนี่ครับ072นี่เนาะ ต่อเพิ่นให้มาอีกหางหนึงครับ807ครับ แอดก็ บ่ได้ถามที่ไปที่มาดอก ว่า มาจังไดไปจังไดคือได้ตัวนี้มานะครับเพิ่นให้มาก็เอามาเว้าสู่ฟัง นะครับ เอามาเว้าสู่ฟัง ตัวที่เน้นๆนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่เน้นๆนะครับ อันนี้เพิ่นว่ามาจังซี่นะครับ งวดวันหนึ่งนี่9009 2โตให้3โตหางหนึ่งให้2โตหางหนึ่งนะครับเขาเลข2โต9009แต่ว่ารอบนี้ครับมีแต่เลข3โตนะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าจังซี่เนี่ยครับ925นะครับ2โตให้เน้นไปที่ตัว07นี่ครับ072เนี่ยเน้นไปที่07ว่าซั่นแล้วก็อีกหางหนึ่งคือ807ครับ807โอ้แอดเห็น807แล้วแอดคิดพ้อความฝันนะครับ มื้อนั้นแอดฝันก่อนสิแจ้งเดี๋ยวแอดจะเว้าสู่ฟังอีกคลิปนึงนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ว่าสิเทียบเลขของปู่สั่งพญานาคกับเลขของพ่อเซียนเฮียวว่ามาทางเดียวกันบ่บ่มาครับผมบ่มาเนาะบ่มาทางเดียวกันนะครับแต่ว่า65มีอยู่ในเลขของ นอกจากของเส้นขาแล้วก็มีของพ่อเส้นเงียบด้วยครับ65นี่ครับ65พ่อเส้นเงียบให้ไว้ทั้งล่างครับ หลักหน่วยบนดับ6กับ5พ่อเส้นเงียบงวดนี้หน่วยบนดับ6กับ5มาหลัก10ได้ว่าสั่นเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ดับหน่วยบน6กับ7นะครับ6กับ7กับบ่มางวดนี้ให้ดับ5กับ6หน่วยบนนะครับ65นี่มาหลายสำนักอยู่ครับ65นี่นะครับแต่ว่าเด่นอยู่ทั้งล่างครับ ลองไปพิจารณาดูเด้อครับผมเอาอันนี้แอดเทียบให้เบิ่งซื่อๆดอก เดี๋ยวจังไดกะปูให้มาเป็นแนวทางเนาะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งชอบกระจัดขัดกระพานนะครับใกล้มือเขามาแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็รอโค้งสุดท้ายอาจารย์ไข่นะครับรอโค้งสุดท้ายของเซียนขานะครับรอโค้งสุดท้ายพ่อเซียนเหี่ยว นะครับ แล้วก็รอพ่อเรือง พ่อเรืองนี่รู้สึกว่าตัวเลขแนวทางเนี่ยจะได้มาแล้วพ่อเรืองครับ งวดที่ผ่านมานะครับพ่อเรืองนี่ ที่จริงเลขพ่อเรืองเข้าเด้ครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับ แอดถือว่าเข้านะ พ่อเรือง เพราะว่าพ่อเรืองนี่ฟัน 0 แล้วก็ให้ยืน 9 กับ 0 ครับ มันไปออกล่างนะครับ มันไปออกล่าง เลขพ่อเรืองงวดที่ผ่านมานี่ งวดนี้พ่อเรืองก็ว่าได้มาแล้วล่ะ แอดโทรไปมื้อเช้านี้ครับ พ่อเรืองว่าพอดีเพิ่นติดธุระอยู่นะครับ กำลังไปสิไปสรงธาตุว่าซั่นนะครับ ที่จริงทุกๆปีใหม่ไทยสงกรานต์นะครับก็เป็นประเพณีนะครับ เป็นสิ่งที่เฮ็ดเป็นประจำนะครับ ก็คือล้างธาตุสรงธาตุบรรพบุรุษนะครับ ปกติแอดอยู่บ้านแอดก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่าปีนี้ลงมาที่ชลบุรีนะครับ นี่ของพ่อเรืองงวดวันที่ 1 นี่ครับ เบิ่งดูยืน 9 กับ 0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  นะครับ แต่ว่าตอนจับออกมาครับบ่มี 90 นะครับ งวดนี้ตัวเลขได้มาแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายๆแลงๆครับ นัดกับพ่อเรืองไว้ เดี๋ยวแอดจะมาเว้าสู่ฟังนะครับ ก็คิดว่าคงจะสัมภาษณ์พ่อเรืองผ่านโทรศัพท์เลยล่ะครับ ให้พ่อเรืองเล่าความฝันให้ฟังนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ งวดนี้ของพ่อเรืองนะครับ อ่ะ รอติดตามครับผม คลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ